ข้อความจากเขาถึงคุณ เขาอยากกด undo เพื่อเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาน่าจะเป็นคนที่นิ่งๆ เฉยๆ มั่นคงอยู่กับที่ รู้สึกอะไรก็ไม่แสดงออก ก็จะนั่งอยู่แบบนั้น อาจจะเป็นคนที่มีความคิดอะไรที่แยบยลต้องการความมั่นคงมากๆ Judgment มาบอกว่าทุกอย่างเมื่อในอดีต ที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณ เขาอาจจะเคยปฏิเสธคุณ หรือไม่ยอมรับความสัมพันธ์กับคุณ ทั้งๆที่เขาก็อยากที่จะรับณตรงนั้น แต่ด้วยตัวเขาน่ะ เป็นคนที่ค่อยๆคิด ค่อยๆกระทำ หรือต้องการเรียนรู้ตัวคุณก่อนนะคะ เขาก็เลยทำในลักษณะที่ว่ามามาหายหาย ทำให้คุณได้ไม่สบายใจ ทำให้คุณกังวล ทำให้คุณสงสัย แต่ในนั้นน่ะ มันมีความรักอยู่ในนั้น ก็คือตัวคุณน่ะ เต็มเปี่ยมอยู่แล้วแหละ เห็นไหม คุณพร้อม พร้อมที่จะให้เขาเข้ามา เข้ามายืนเคียงข้างคุณแบบนี้ ในเวลาค่ำคืน คุณรอการกลับมาของเขา หรือให้เขาได้มาแสดงออกอะไรบางอย่าง จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป วันแล้ววันเล่า เขาก็ยังคงจะทำในลักษณะเดิมๆ คุยกับคุณบ้าง เมื่อเวลาเขาต้องการ แล้วก็หายไปบ้าง และบางครั้งก็พูดจาตรงๆ พูดจนกระทั่งว่าไม่นึกถึงจิตใจคนฟัง เขาเป็นคนที่ จริงๆเขาก็อยากที่จะมีความรักที่ดีนะ เป็นสิบถ้วย เป็นสิบเหรียญแบบนี้ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดี ณ วันนั้นที่เขาทำให้คุณรอ ทำให้คุณคอย เขา เขาขอโทษ ถ้าเขาย้อนกลับเวลาไปได้ เขาอยากจะบอกว่า ณ วันนั้น เขาตัดสินใจผิด หรือเขาเป็นคนที่โลเล อยากจะมีความรักมอบให้คุณ แต่ก็กลัว กลัวความผิดหวัง แล้วก็ยังคงยึดติดกับการรักอิสระ อยากมีความรักแต่ไม่อยากที่จะให้ใครมาคอนโทรล เลยให้สถานะคุณแค่เพื่อน ณ วันนั้น แต่วันนี้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าวันที่คุณเคยรอคอยเขาเนี่ย เขาจะกลับมาพร้อมกับถ้วยเนี่ย ให้ครบสิบใบ เป็นครอบครัวกับคุณ เพราะเขารักคุณ รักแบบคู่ครองอย่างเงี้ยค่ะ